สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน สายๆนะ ผมเริ่มขาวแล้ว สวัสดี เรามองไปด้านนั้นนะ เดี๋ยวรอรอนะ เราหมอหนุ่มขึ้นมา อันนี้เรา รอนะ รอเพื่อนๆ กินกล้วยกัน กินกล้วยกันนะ มันไม่สุดเลยไม่กล้ากินลูกเมื่อกี้นะ
หาไม่เจอแม่ อ๋อแม่เพียแม่แล้ว แม่เพียร ได้แม่
นะ ได้ยังมา
ไม่รู้มันต่อไม่ได้
ฮะ
มันต่อไม่ได้แม่ต้องหาวิธีการไอ้เนี่ย พับข้างบนหรือว่าอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แม่หรือทำการต่อได้แม่ก็หาวิธีการต่อ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่มันต่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องชายมาเดี๋ยวคนก็เอาสว่านลงแล้วก็เอาตั้งอันนี้ใส่ข้างบนก็ได้
อ่าใช่ใช่ ให้มันล็อกไงก็ได้
อ่าอ่าให้มันมีขาแล้วเนาะ
อ่ามีขาแต่มันไม่มีขาตั้งอย่างเงี้ยแหละทำให้ไงให้แบบว่ามันเข้าได้อ่ะใช่ไหม
อ่าอ่าอันนี้มันดีอยู่
ดีอ่ะทำไงให้มันแบบว่า balance กันแหละ
อ่าอ่า
แต่ถ้าอย่างนี้แม่ก็ทำแบบนี้ได้อันนี้ก็ไว้ใช้แบบสำรองได้อีก
แบบเป็นไม้นั่นก็ได้เนาะ
ไม้เซลฟี่ก็ได้อีก
เออแบบนี้มันก็ได้อยู่อันนี้นะ
อ่าอย่างนี้ก็ได้อยู่
แต่ว่าเราไม่ต้องต่ออันนี้หรอก
อันนี้ก็เป็นไม้เซลฟี่ไง
โอเค
อ่ะแม่ลองเสียบไม้อ่ะ เวลาผมตัวแม่ตัวเงี้ย วัด เลยนี่เสียบตูดเข้าไปมันมีเสียบตูดอีก
เสียบตรงไหนอีกบัดนี้
นี่ในตรงกลางที่มีเสียบตูดตูดเนี่ย มันอันนี้ไอโฟน มันเหมือนกันไหมได้สีหรือเปล่า
ไหนเสียบตรงไหนอันนี้นะจะมีไหม
เอาเดี๋ยวก่อน
มีไหมโทรศัพท์แม่มีที่เสียบไหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวนี้ตัวกลางตัวกลางนี้
อ๋อ อันนี้เสียบเหมือนเราชาร์จ
อ่าเห็นไหม
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแม่เอาเปิดคลิปใหม่เลยคลิป ไอ้วิดีโอ ไลฟ์สดก็ได้แม่ไลฟ์สดเลย
สวัสดีค่ะ รอบค่ำเนาะ กลับมาแล้ว จาก สวนยางเนาะ ผ่านปู่ปริจิตไปแต่ไม่ได้เข้าไปในวังปู่ปริจิตนะไป ดูแลบ้านรถบัสเนาะ ถ้า น้องหมอหนุ่มไปซื้อเต็นท์นะเพิ่นอยากจะนอนคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์นอนในเต็นท์นะ พักในสวนยาง ก็จะมีบรรยากาศร้อนๆนะ เพิ่นอยากจะไปอยู่แบบนั้นนะ แม่เพียรก็ตามใจนะเพราะว่า อ่า คอนเทนต์อยู่ในบ้านก็ เที่ยวไปเที่ยวมามันก็อาจจะลำบากเนาะขับขับรถเข้าออกก็ สมมติว่าวันละ ยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยก็จะเปลืองค่าน้ำมันอยู่เนาะ เปลืองเสียค่าใช้จ่ายในการเที่ยวเข้าเที่ยวออกเติมน้ำมันรถมอไซค์เนาะ แต่ถ้าไปอยู่ตรง <laughs> ตรงบ้านรถบัสนะมันก็จะได้อีกฟิลหนึ่ง ไปฝาก ฝากกลับบ้านกล้วยทอดแล้วเนาะว่าให้ฝากดูแลหมอหนุ่มด้วยนะ มาเป็นเพื่อนบ้านเนาะแล้วก็ขออนุญาตน้องแหม่ม จากเยอรมนีด้วยนะจ๊ะให้น้อง หมอหนุ่มอยู่ข้างๆเผื่อแม่เพียรออกไป ได้หญ้าได้อะไรก็จะมี พักพวกเนาะ ช่วยกัน ทำความสะอาด โอเคค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า